พ่อกินขนมดื่มนมตอนเช้าค่ะ <laughs> เออตาโต
สูงขนาดนี้ เป็นผลกระทบ เป็นผลสะท้อนให้ผลประกอบการ
ทำตาโตทำตาโตหล่อเชียว
บริษัทเอกชนนั้น สามารถพุ่งสูงขึ้นหลายเท่าตัวได้แต่กลับไม่มีกฎหมายในการที่จะไป
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เอาผิด อันนี้คือเรื่องที่
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ
น่ากังวลใจอย่างยิ่งสำหรับ วงการ เกษตรของวงการประมงของประเทศไทย
พ่อดื่มนมกินขนมตอนเช้านะคะ
ตรงนี้อีกทีท่านผู้ชมจริงๆมันมีประเด็นอีกมากเรื่องปลาหมอนะ
กินขนมดื่มนมตอนเช้า
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นเมื่อวานนี้ นครศรีธรรมราช สองพ่อลูกหน้ามืดเข่าทรุด
อืม
จับกุ้งเจอแต่ปลาหมอคางดำเต็มบ่อ
อืม
สามแสนหายวับเลย หรือจะเป็นประเด็นที่สมุทรปราการ พบในทะเลอ่าวไทยเลย
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชม อย่างกรณีที่สมุทรสาคร
อืม
การปรับราคารับ กระตุ้นการจับแต่ไม่มีใครรอบเพาะเลี้ยงแน่คือแก้กระตุ้น ส่วนมีความเห็นที่น่าสนใจด้วยนะว่า
อืม
กรณีปล่อยปลาน้ำง่ายอย่างปลากระพงเข้าไปเนี่ย ข้อที่หนึ่งปล่อยขนาดสี่นิ้วใช่ไหม
ค่ะ
ปลากระพงมันกินได้เฉพาะปลาหมอคางดำตัวเล็ก
อืม
ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองปลาหมอคางดำมันกินชั่วโมงละครั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงปับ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 
อืม
แล้วมันใช้เวลายี่สิบสองวันเดี๋ยวก็ออกลูกเดี๋ยวก็ออกลูก
ค่ะ
เหรอ
ปลากระพงเนี่ยกินครั้งหนึ่งอยู่ไปสามสี่วัน แล้วจะไปทันมันไหม เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีแล้วเราเช้านี้จะกลับมา
สนับสนุนโดยวิตาเดย์วิตามินวอเตอร์ห่วงใยคุณในทุกวันน้ำผสมวิตามินยอดขายอันดับหนึ่ง ชิลไลฟ์จากเมืองไทยประกันชีวิต
อืม
ลดไข้บรรเทาอาการปวดทั้งเจ็ดเบลล่าพารายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าพันมิลลิกรัมอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อืม
แบ็กซี่ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนังเป็นที่นิยมแพร่หลาย กาแฟ บี เซเว่น ดีเข้มโดนจนหยดสุดท้าย
อืม มาแล้วเหรอ
คิวมินซีน้ำสตรอเบอรี่ปั่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉ่ำทุกหยดสดชื่นทุกผิว
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน บี สิบสอง เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า ไฮ คิว วัน Plus Super Gold
เมื่อเริ่มมีเสมหะอาจส่งผลมากกว่าที่คุณคิด ใช้
อืม
ลัสโล มีตัวยาอะเซทิลซิสเตอีน หกร้อย มิลลิกรัมละลายเสมหะอย่างมีประสิทธิภาพและกล่องจากเยอรมนีสำหรับผู้ใหญ่และเด็กอายุ
อืม
หก ปีขึ้นไป
อืม อืม
Make tomorrow yours.
ใหญ่ครบคุ้มสุดกับงานแสดงเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้าน Furniture Fair at ไบเทคงานใหญ่ของวงการเฟอร์นิเจอร์ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
Present English bread เนื้อเนียนนุ่มเด้ง
ใหม่ Farmhouse English Bread เนื้อเนียนนุ่มเด้งพิเศษ สามสิบบาท ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
Delicious. เฮ้ย จะตรงไหน
ไปนะขอน้องไปโรงพยาบาลก่อนเลย
ใจเย็นนะคะ เดี๋ยวหมอคุยกันให้ค่ะ จุดนี้ได้ไหม แต่เอิญอยากเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย ทำไมคะ คุณหมอจะได้สนใจเอิญ ทราบว่าตอนอยู่ต่างประเทศเนี่ย คุณหมอกับน้องเอิญพักอยู่ที่เดียวกันเหรอคะน้องเอิญเล่าให้ฟังอย่างนั้นเหรอคะแล้วคุณหมอคิดว่าฉันได้ยินมาจากใคร แล้วเอิญได้บอกไหมว่าเราอยู่ด้วยกันในฐานะอะไร บอกค่ะ บอกว่าเป็นเพื่อนกัน
ใจซ่อนรัก ทุกวันจันทร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกดสาม plus
ยาเพียแคมยาเพีย
ชอบกินข้าว
ยาเพียแคมยาเพียแคม
ยาเพียแคม
ครีมทาถูนวดปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกหลังออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาใช้ยาเบียร์แคมของนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยกระทรวงคมนาคมเปิดให้บริการด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษลุมพินีทางพิเศษเฉลิมมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยมีนายสุรเชษฐ์เหล่าพูนสุขผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเป็นประธานในพิธีเปิด
เห็นว่าในการเดินทางจากถนนวิทยุจะขึ้นทางด่วนหรือแม้กระทั่งบนถนนพระรามสี่เนี่ย